ขอเช็คยาวตาหนึ่ง
จำตำแหน่ง
ไอ้ก้าวเล่ามาแน่ๆ
บด
โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะ
โอ๊ยโดน
โอเคอ่ะไม่มันมาประจำตำแหน่งแล้วนี่หว่า
โอ้ตาย
ใช่
สวย
ถ้ามันเล่นแก๊สถอยเล่นแบบมันนะพี่
มองไม่เห็นว่ะเฮียตัวดำปีเลย
ไปเลย
เดินไหมกล้อง
ติดไม่ออก
ไม่เดินไม่เดิน
ดันมึงดันละ
ด้านไหน
ดันไม่ดิ
มองไม่เห็นว่ายาวตัวอยู่ลึกอะไอ้เหี้ย
บนชิดนะ
ระวังโดดอ่ะถ้าโดดผู้ภาพผู้ภาพอ่ะไม่ทันแน่
ไป
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าไปบุก
เอ๊ เหมือนน้ำต้มไก่อะ
ไม่กูบอกกูเนี่ย
ไปตายไปสอง
วงแวบตัวหนึ่ง ที่มันแวบโผล่โคตรเยอะ
เออเออ
เจี๊ยบ
ใช่ใช่ทั้งตัวนี่ไงล่ะ
เออ
ตัวท้ายตัวท้าย ไอ้เหี้ยกู๊ดบายพ่อมึงตายอ่ะแม่งแวบโผล่โคตรเยอะอะ <laughs>
มันไม่ได้แวบไอ้เหี้ยมันโผล่ยิง
แวบโผล่ทั้งตัวเมื่อกี้
เดินตามกันดิไปจะได้ทะลุเทียสามเออไปไปไป
ห้องเขียวห้องเขียวเขียวซ้าย
เขียวใหญ่เขียวเล็ก
เขียวซ้ายอ่ะอยู่ซ้ายเลย
โอ้มันเตะเม็ดเดียว ปืนโคตรเลย
ปืนแรง
บ้าไปแล้ว เอาเขียวหน้าเขียว ลุมเลยลุมเลย
ลูกมันหมดอ่ะลูกมันหมด
หลังหลังเนี่ย
ทะลุสองทะลุสองตัว
หลังหลัง
ไปทำอะไรกันได้
ห้า เบียร์ห้าเมตร
ไม่น่าให้คิวมันเลยวะ
เกียบ
เฮ้ยเกมยิงไม่โดนนะ
ห่วยขาชิบหายเลย
ขาแม่งแรงเวอร์ไป
สุด
โอ้โหไอ้เหี้ยเป้าตรงแล้วยิงไม่โดน
วงแวบ มามา วิไอ้ก้าวล้าวแวบ มองไม่เห็น
ทราบคนหนึ่งไปทราบคนหนึ่งไปทราบคนหนึ่ง
สวย
บนเหมือนจะมานะปลาแก๊สมาแล้ว
ไอ้เยอะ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 สามตัวสามตัวเหลือเหลืออีกสองเหลืออีกสองเหลืออีกสอง
ใครซับอยู่
ตายเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งวิ่งกลับแล้ว
โอเค
พี่พุทธลงมาเลยพี่พุทธ
กลับโค้งกลับโค้ง
นั่ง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 ไว้
ไปแล้วไปแล้ว
ตาย
นั่งนั่งนั่ง
เหลืออีกตัวหนึ่งนะโค้งเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้
นั่งคิดนะ
ยาวมีเหรอ
โค้งอยู่เอ้ยอย่าไปทางนั้นดิหัวแตก
อยู่บนสอง บนสองบนสอง โค้งหนึ่ง ออกหนึ่ง
เดี๋ยวสองใจเย็น
มันอยู่ในคอกมันอยู่ในคอกมันคดี
เอาชัวร์เลย
ถึงไหม
ตัวท้ายข้อท้ายข้อ
ลูกหมดบนบนลูกมันหมดลูกมันหมดเออ
ยิงไม่โดน
เอาไข่ต้มยัดปากมันไปทะลุมานะ
ตำน้ำพริกไปเยอะ
เดี๋ยวผมเอาไข่ยัดปาก ที่แม่งแวบโคตรเนียนในก้าวล่าวอ่ะ
ปีนี้มีคนไปงานเกมให้แล้วเว้ย
สิงคโปร์ที่
พีเมีย พีเมียยูเอยังไม่รู้ที่จัดเลยมั้งแต่รู้แต่ว่า
ที่ไหนพี่
โค้งโค้ง
ช่วงต้นปีอ่ะ มันจัดไหนวะปีนี้
สิงคโปร์
ชิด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 
อ๋อดีแล้วซื้อตั๋วสิงคโปร์ไปแล้ว
บนใช่ไหม วางโดดนะ <coughs> ระวังโดด
สิงคโปร์ที่
ชิดเยอะนะ
เข้าแล้วเข้า
อืมเข้าห้องห้องรับ
เดี๋ยวตัวเดียว
ห้องรับห้องรับห้องรับ
อยู่ไหน
ห้องรับ
เหี้ยมาตั้งเยอะยิงไม่ได้สักตัว
แม่งยิงกูไม่ตายไอ้สัตว์สามแยก ขอโทษไม่ได้หลุดนะแต่ว่าไม่ได้ดู
<laughs> แม่งดีนะไม่ขึ้นมาไอ้เหี้ย
<laughs>
ขึ้นมาแล้วยุ่งเลยอ่ะ
มอสพิมพ์หน่อยนะถ้าได้ห้าศูนย์นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ว่าอะไร
ห่วย
ไม่พอยิงไง
กินน้ำพริกเยอะๆงงไหม
อ่า
ยาวเยอะ
โอ้โหเหี้ยพอยิงตัวบนได้ตัวล่างยิงไม่ได้ยาวนะ
โค้งตาย
แก๊สน้ำตาไป
ยาวอยู่สมุดเอียง
หึ
กลางทาง
ยังไง ยังซ้ายหรือยังขวา
มาละ ยาวซ้ายตัวหนึ่งนะ ชาบู
แล้ว
บนจะเข้าไหม
ใครเล่นชาบูวะตอน
จอจอแล้ว
โค้งตาย
ผมเล่น
ไปอยู่ขวายาวขวายาวขวา
เจอเจอผมซูมค้างอ่ะ โค้งแว็บตัวนึง
ยาวน่าจะเหลือตัวเดียวขวา
ใช่เหรอผมออกไปตายนะ
ผมยิงไปแล้วตัวหนึ่ง
สองเลยตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้ว
เออตายแล้ว
โค้ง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 
ไปแล้ว
ชาบูชาบู
เขียวเล็กเขียวเล็ก
เซ็กไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
นั่นแหละ ไอ้ปืนมันดีดไง ไม่เห็นอะไรยังมองไม่เห็น
โค้ง
แต่บอลหนึ่งสี่อ่ะ
เฮ้ยแท่นโดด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 
เติมแท่นนะนะ
หึ ไม่ไม่ซับแล้ว
แท่นเยอะแท่นเยอะ
ตอนเลยตอนเลยบนเดี๋ยวผมดูรอ
ซับอีกตัวซับอีกตัวเออ
โคตรโง่เลยโดดมาหาลูก
โอเค
โอ้
อ้าว
กระสุน
โหดักไอ้เหี้ย
ต้องซับ
นั่งดักห้องเขียว
อุ้ย
บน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 เดินบนเดิน
บนเดินบนเดินอยู่ในคอกตัวหนึ่ง บนเดินมาชิดแล้ว
คนเดินคอกอยู่หัวนะ
เฮ้ยเอา
บนเข้า
ตายแล้วคอกแล้วคอก
สองเหลือสอง
ก็คอกตัวหนึ่งไง
อีกตัวล่ะ
ไม่รู้ครับ
ตัวที่นั่งดักพี่มันนั่งอยู่
คอกมันนั่งอยู่ด้านขวา
นั่งห้องเขียวใหญ่เลย มันน่าจะลงมาแล้วน่าจะลงมาโค้งแล้ว
คอกนะคือ
ชิดหนึ่งนะ
ดูยาวคนนึงนะ
บนจะเข้า
ปลาแบบนี้มันไม่กล้าเข้าหรอกมันเข้ามันก็เมาอ่ะ
โอ้
ไปน้ำหลังละ
ข้ออยู่ไหน
ออกตาย
ตัวอีกตัวตัว
ออกออกไปออกไปป่าได้ไหมออกไปป่าก่อน
มายิง
ไปเลยไปเลย
ไปป่าก่อนไหมเออ
สวย
เออ
กิมบอกมันดิ
ยิงไม่พอ
ที่พอยิง
ยิงไม่พอ
พอยิงยัง